จ้า แม่มณีได้มาเด็ดหมากพริกเนาะจ้า สิเอาไปตำแจ่วเนาะพี่น้อง จ้า เฮาก็เอาหมากพริกลงเลยนะจ้า ก็กระเทียม เฮามา กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่มณีก็พามาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าเนาะจ้า ก็นี่จ้า ก็คือตำแจ่วเนาะจ้า แจ่วพริกดิบเนาะจ้า นี่จ้า แม่มณีก็กำลังบิดขวนหมากพริกสดอยู่เนาะจ้า นี่จ้า แม่มณีกำลังเด็ดอยู่เนาะจ้า ก็สิได้เอาไปคั่วเนาะจ้า ในกระทะเนาะจ้า แม่มณีก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้า ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่มาให้กำลังใจแม่มณีเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเนาะจ้า ขอบคุณจากใจเลยเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิได้ไปตำแจ่วหมากพริกดิบเนาะพี่น้อง ไปดูซิว่าการตำแจ่วหมากพริกดิบมันเป็นจั่งใดเนาะจ้า เฮ็ดคือกันบ่ แต่แม่มณีก็เฮ็ดสไตล์แบบแม่มณีเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาไปรับชมกันเลยเด้อจ้า จ้า นี่คือวัตถุดิบเนาะจ้า ที่เฮาสิได้ไปคั่วเนาะจ้า ไปเฮ็ดแจ่วบักพริกดิบเนาะจ้า จ้า เฮาก็เอาหมากพริกดิบลงเลยเด้อจ้า กระเทียมแล้วก็มะเขือเทศเนาะพี่น้อง เอาลงไปคั่วในกระทะเลยเนาะจ้า พอให้ได้สุกได้ พอได้ตำเนาะจ้า เพื่อว่าจะได้หอมเนาะพี่น้อง จ้า นี่ก็คั่วไปคั่วมาเนาะจ้า เพื่อจะได้พริกกระเทียมกับมะเขือเทศสิได้สุกเนาะจ้า สุกแล้วก็สิได้ตักออกมาพักเย็นไว้จักหน่อย แล้วก็สิได้เอามาตำเนาะจ้าพี่น้อง จ้า เอาประมาณส่ำนี้เนาะจ้า ประมาณส่ำนี้เนาะ ก็สิได้ตักขึ้นแล้วก็จะเอาไปตำแจ่วเนาะ จ้า แล้วเฮาก็เอาหมากพริกลงมาตำก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ตำให้มันละเอียดก่อนเนาะจ้า กับกระเทียมเนาะ กับกระเทียม มะเขือเทศไว้ตำทีหลังเนาะจ้า เพราะว่ามะเขือเทศมันสิเละ กระเด็นใส่เนาะจ้า ต้องตำของแข็งๆไปก่อนเนาะจ้า ค่อยตำของนิ่มเนาะจ้าพี่น้อง มะเขือเทศเฮาก็เอามาตำใส่มันส้มเนาะจ้า เพราะว่าจะได้บ่ต้องใส่บักนาวหรือบักขามเนาะจ้า เพราะว่ามะเขือเทศก็คือว่ามันก็เปรี้ยว มีความเปรี้ยวของเขาอยู่แล้วเนาะจ้า เฮาก็บ่ต้องไปเอาแนวส้มมา อย่างอื่นมาใส่เนาะจ้า จ้า ก็นี่คือใส่มะเขือเทศแล้วเนาะจ้า เพราะว่าสิได้คลุกเคล้าเข้าให้มันเข้าเครื่องเนาะจ้าพี่น้อง ตอนนี้แม่มณีก็สิได้ใส่เครื่องเนาะจ้า ใส่ชูรสไปเนาะจ้า ตามด้วยน้ำปลาเนาะจ้า น้ำปลากับน้ำปลาร้าจักหน่อยเนาะจ้า ก็สิได้ปรุงเครื่องแล้วก็สิได้ตักเสิร์ฟเลยเนาะจ้าพี่น้อง จ้า นี่คือตำพริกแจ่วสดเนาะ นี่ล่ะจ้า เสร็จแล้วนะจ้า นี่จ้า หน้าตา ผักกะนี่ผักกระถินอ่อนเนาะจ้า แล้วก็ดอกอัญชันเนาะ อัญชันมีประโยชน์เนาะ สำหรับคนเส้นเลือดตีบเนาะ ทานทุกวันเนาะ วันละดอกสองดอก มีประโยชน์มากมาย แล้วก็มีไข่ต้มด้วย ไข่ต้ม กินกับแจ่วพริกดิบเนาะ แล้วก็มะเขือ แล้วก็แตงกวาเนาะ จ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มณีนำเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณมากมายเด้อ แม่มณีขอบคุณทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่มณีเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจกับบ้านหลังน้อยๆหลังนี้เนาะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า แม่มณีขอโตไปกินข้าวก่อนเนาะจ้า กินข้าวกับแจ่วหมากพริกดิบเนาะจ้า กับไข่ต้มเนาะจ้า กับผักมาเป็นสวนเลย จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า แม่มณีขอตัวก่อนจ้า กราบสวัสดีจ้า